สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ เรามาเดินดูนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นมา พอดีกับ ส่องดอกไม้ที่สวยๆนะคะกำลังเริ่มที่จะปลูกนะคะ ตั้งประดับประดาไว้นะคะ นี่นะคะ รอบๆนะคะ อาองค์ปู่ปาริจิตนะคะ แล้วก็ เดินดูรอบๆองค์ปู่ปาริจิตนะคะ องค์ปู่ปาริจิตผู้ที่ มาจาก ตำนานกกอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตำนานกกอกก็เป็นตำนานแล้วนะคะ องค์ปู่ปาริจิตไปก็เป็นปัจจุบันอยู่ที่โคกหนองนาแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาเดินดูรอบๆนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นการ เร่งนะคะ เร่งทำงานต่ออีกนะคะ เพื่อจะ ทันวันงาน วันที่เก้าวันงานนี้นะคะ เดี๋ยวย่าก็ขอพร ให้กับลูกชายของคุณแม่อุไรวันก่อนนะคะ ให้ลูกชายของคุณแม่อุไรวันหายนะคะ หายจาก โรคภัยทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวย่าจุดธูปขอพรแล้วก็ขอลาองค์ปู่นะคะ กลับก่อนแล้วก็จะมาใหม่นะคะ ค่ะ ไปลามาไหว้นะคะ นี่นะคะ ย่ามาก็ไหว้แล้วนะคะ แล้วก็กลับย่าก็จะลานะคะ อ่ากับองค์ปู่ แล้วย่าจะมาใหม่อีกครั้งนะคะ ย่าก็จะไปแล้วก็มาไปแล้วก็มานะคะ ค่ะ
ค่ะ กลับมายี่สิบยี่สิบเอ็ดประมาณแล้ว
ใหญ่ก็ รดน้ำ นะคะ
ทิ้งคุณพิรวันไม่ได้ละใจขาดพอดี เพราะว่า ที่นี่มันมีแต่สวยขึ้นดูดีขึ้นนะแม่อ้อมเนาะ ได้ดูทุกวันแหละยิ่งองค์ปู่ยิ่งมองทุกวัน
เรามาดูฝั่งทางนี้นะคะ โอ้ฝั่งนี้ก็หนูนาก็ รดน้ำต้นไม้ฝั่งทางนี้ให้เราแล้วนะคะดูดาวเรืองนะคะ
คิดถึงต้นไม้คิดถึงทุกคนคิดถึง
เราก็จะไปดูฝั่งทางโน้นนะคะ ว่า
ค่ะ
เราจะไปรดดาวเรืองฝั่งทางโน้นนะคะ
นี่นะคะ คุณแม่อุไรวันคะย่าหนิงไหว้ขอพรให้กับลูกชายของคุณแม่อุไรวันแล้วนะคะ ค่ะขอให้ลูกชายของคุณแม่อุไรวันนะคะ หายวันหายคืนนะคะหายเป็นปกตินะคะภายในพริบตานะคะสามวันเจ็ดวันนะคะสาธุสาธุด้วยนะคะ ก็แล้วก็ลาองค์ปู่แล้วก็ขอพรกับองค์ปู่นะคะขอให้ย่าหนิงได้ถึงแสนทรัพย์เลยนะคะค่ะองค์ปู่ผู้มีอิทธิฤทธิ์นะคะขออะไรได้อย่างนั้นนะคะ ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาย่าหนิงด้วยนะคะย่าหนิงบอกว่าคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะค่ะ ค่ะก็องค์ปู่นะคะ ย่าหนิงเคยขออยู่ที่บ้านกกอกก็ย่าหนิงก็เคยขอตอนที่มาอยู่ที่นี่ย่าหนิงก็ขอกับปู่เช่นเดียวกันนะคะให้ปกปักรักษานะคะย่าหนิงด้วยนะคะแล้วก็พวกเราด้วยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวัน ที่ดีนะคะเป็นวัน เป็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้ วันจันทร์วันอังคารอ๋อเป็นวันอังคารลืมไปเมื่อวานนี้เป็นวันจันทร์นะคะวันเกิดของย่าหนิงก็เป็นวันจันทร์แต่ว่าย่าหนิงเกิดวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ อืมแต่ถ้าว่าได้นะคะ แล้วก็ ขอพรทุกวัน เกิดนะคะวันจันทร์นะคะ แต่ที่เป็นวันอังคารแล้วก็ไม่เป็นไรเมื่อคืนนี้ย่าหนิงก็สวดมนต์อยู่นะคะ ค่ะนี่นะคะ เมื่อคืนนี้เมื่อเช้านี้ย่าหนิงก็ไลฟ์อยู่ตรงนี้นะคะเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราเชื่อนะคะ ค่ะนี่ก็คือความเชื่อของเรานะคะค่ะเพราะว่าเราขอนะคะก็สมหวังของเรานะคะ ค่ะไม่ว่าใครนะคะถ้าขอ ได้สมหวังปรารถนาสิ่งไหนก็ได้นะคะก็ เชื่อกันนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะช่วยติดตามดูคลิปย้อนหลังให้ย่าหนิงด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยชมโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะย่าหนิงก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ